ก็คืออันนี้หน้าสดมากเพราะว่าอาบน้ำแล้วแต่ก็หน้ามันอยู่ก็ไม่เป็นไรก็ อันนี้ มา room tour ก่อนที่เราจะย้ายหอออกเพื่อที่จะไปฝึกงานแล้ว ก็รีวิวเล็กๆน้อยๆกับความทรงจำที่ยิ่งใหญ่นะคะ ก็ นี่ decorate ห้อง นี่เลยค่ะ นี่เลยชั้นรองเท้า ใช้ตั้งแต่ปีหนึ่งละ คนอะไรรองเท้า 1 2 3 4 5 6 7 คู่ คือแบบสุด นี่ค่ะมันก็จะเขาก็จะมีตู้รองเท้าให้ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้า แล้วก็จะมีโต๊ะส่วนโต๊ะเขาจะให้เป็นแบบนี้ ซึ่งอีกหอหนึ่งมันจะเป็นที่มีชั้นข้างบน ซึ่งเราก็เลยซื้อเพิ่ม <laughs> ค่อนข้างเยอะนะคะ ของก็มีตั้งแต่นี่เลยค่ะ ของศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ของจากปีหนังนะคะ แล้วก็ของใช้ทั้งหลายสเปรย์ห้องเทียนหอมอะไร แล้วนี่ค่ะ นี่ แล้วนี่ก็ซื้อเพิ่มมาเป็นดาวเอาไว้ตากอะไรเอ่ยใจ แล้วก็มาตั้งแต่ตอนแรกคือเตียงหักด้วยนะ แต่ก็บอกเจ้าหน้าที่ไว้ว่าเตียงหักแล้วก็นี่ด้วยมันก็เป็นรอย อันนี้ก็บอกเจ้าหน้าที่แล้ว แต่นี่ก็เอารูป ที่นี่วาด <laughs> ไปแปะแปะไว้ พวกนี้ก็คือเราก็แปะเป็นกาวที่มันลอกออกได้นะ นี่ นี่ก็เสื้อส่งซักมาร้าน One Hour Lady น้องมืดนะคะ นี่ให้ดูตู้เสื้อผ้าเสื้อผ้าค่อนข้างเยอะเลยนะคะเนี่ย มันก็จะมีสองชั้นนะตรงนี้เราก็เลยต้องหาแบบเอาอะไรมาใส่เพิ่มนิดหน่อยให้ของมันจุขึ้นนิดนึง ก็พยายามจัดเป็นระเบียบอยู่นะ แต่คือของมันเยอะมาก นี่นะคะก็แปะ นี่ อันนี้ก็มีชั้นเพิ่มนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้าง effective เลย อันนี้ก็ชั้นรองเท้า เรามาใส่ของ นี่นะคะ หมวกกันน็อกติดเพชร นี่ อันนี้ในส่วนของระเบียง อันนี้น้องตากผ้าไว้ นี่น้องต้นไม้คือแบบเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างยาใจในวันที่เครียดมากเลยนะ นี่คือแบบว่าแต่ก่อนอะเล็กแค่นี้เองคือแบบ ตอนที่เราไปต่างประเทศคือน้องดูแลดีมาก แบบโหแต่ละอย่างแล้วก็เขาก็จะมีซิงค์มาให้ ซึ่งเราก็ปิดไฟได้ นี่ในส่วนของห้องน้ำ นี่นะคะ ซูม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 ไม่มีอะไรมากมาย ก็ที่กรองน้ำว้าย <laughs> พอพูดถึงแล้วหลุดเลย ที่กรองน้ำเป็นอะไรที่ must have มาก เพราะว่า น้ำชอบเหลืองนะคะ ก็ไม่รู้เป็นอะไรแต่เขาพยายามแก้ไขอยู่ก็ ประมาณนี้ก็เป็นความทรงจำเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะไป ฝึกงาน ไว้เจอกันนะ